สวัสดีครับ ผมพี่ยักษ์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเว็บไซต์ agent.mhklotto.io นะครับ วันนี้พี่ยักษ์จะสอนการใช้งานเว็บไซต์นี้ในเรื่องของการจัดการสมาชิกนะครับ การจัดการสมาชิกเนี่ยเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเจอ 3 หัวข้อย่อยๆ ได้แก่ 1. เพิ่มสมาชิก 2. รายชื่อสมาชิก และ 3. สมาชิกที่ถูกระงับ เดี๋ยวเราคลิกไปดูในหน้าของการเพิ่มผู้ใช้งานหรือเพิ่มสมาชิกเลยนะครับ ในหน้านี้นะครับเราก็จะแบ่งระดับสมาชิกออกเป็น 2 ระดับได้แก่ ระดับตัวแทนและระดับสมาชิกนะครับ ตัวแทนก็คือเอเย่นและสมาชิกก็คือ member เดี๋ยวผมนะครับจะสาธิตวิธีการเพิ่มผู้ใช้งานในระดับของสมาชิกนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับ ว่าเราจะให้ใช้ชื่อเข้าใช้งานเป็นอะไรนะครับ ผมใส่เป็น marketing 003 ชื่อเข้าใช้งานเนี่ยจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ และตัวเลขรหัสผ่านนะครับ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษหรือตัวเลขนะครับ 6 ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ แล้วก็การยืนยันเนี่ยก็จะต้องใส่ให้สอดคล้องกันกับรหัสผ่านนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่เหมือนกันเลย 003 นามสกุลนะครับก็จะเป็น test นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ จะต้องเป็นเบอร์มือถือเท่านั้นนะครับ เบอร์บ้านไม่สามารถใช้งานได้นะครับ 08 2 3 4 5 6 7 8 8 Line ID กับหมายเหตุจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดตกลง นี่นะครับ พอเราเพิ่มสมาชิกเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามาสู่ในข้อที่ 3.2 ก็คือรายชื่อสมาชิก คนที่เราสมัครก็อยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ ในหน้าของรายชื่อสมาชิกเนี่ย เราสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลสมาชิก ก็ได้เลยนะครับ หรือว่าเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็ระงับการใช้งาน ถ้าผมกดระงับการใช้งานสมาชิกคนนี้marketing 003 ผมระงับนะครับคนนี้ออกไปผมอาจจะเขียนว่าเขาลาออกจากงาน ลาออกจากงานนะครับ แล้วก็กดยืนยัน พอเรากดระงับเรียบร้อยเนี่ย รายชื่อเขาก็จะไปอยู่ในข้อที่ 3 ก็คือสมาชิกที่ถูกระงับ เห็นไหม ลาออกจากงานนะครับ และเราก็สามารถกดยกเลิกการระงับได้สำหรับการใช้งานเว็บไซต์ในเรื่องของการจัดการสมาชิกนะครับ ก็มีเท่านี้ เพื่อนๆสนใจที่จะสอบถามข้อมูลต่างๆ สามารถแอดไลน์ของเรามาได้เลยนะครับ ไลน์นะครับ @marcom หรือต้องการดูวิธีการใช้งานเว็บไซต์นี้ สามารถติดตามได้ใน channel นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่ยักษ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ